สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ค้าทุเรียนช่วยลุงตกงานก่อนกลับมาทำสิ่งไม่คาดคิดงานนี้ร้องไห้สองวันติดเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างความประทับใจอย่างมากในโลกออนไลน์เมื่อมีแม่ค้าทุเรียนรายหนึ่งออกมาเล่าเรื่องราวของคุณลุงตกงานท่านหนึ่งที่บังเอิญเดินผ่านหน้าร้านของเธอก่อนมาขอความช่วยเหลือเมื่อสอบถามร้านรับทำนามบัตรเพื่อจะหางานทำแต่คุณลุงบอกว่าไม่มีร้านไหนรับทำเพราะเงินไม่พอเมื่อเธอตัดสินใจให้เงินคุณลุงไปไม่เคยคิดเลยว่าอีกวันคุณลุงจะกลับมาหาก่อนจะทำสิ่งที่เธอคาดไม่ถึงทำเอาเธอร้องไห้สองวันติดเลยทีเดียวโดยเธอเล่าว่าลุงทำหนูร้องไห้สองวันติดแล้วนะเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวันลุงเดินผ่านหน้าร้านเตยแล้วถามว่าที่ไหนรับทำนามบัตรก็เดินกลับมาทำหน้าเศร้าๆบอกว่าเขาไม่รับทำให้ครับตังไม่พอแล้ววันนี้ลุงก็มาหาลุงบอกว่าตังที่เตยให้ไปเมื่อวานเอาไปทำนามบัตรทำให้วันนี้มีคนรู้จักลุงมากมายเลยมีโทรศัพท์โทรมาไม่ขาดสายลุงน่ารักมากไม่รับเงินนะคะแต่อยากได้งานทำมากกว่าขอแค่มีเงินมาเติมน้ำมันกลับบ้านที่พิจิตรแค่นั้นเต้ยขอเป็นสะพานบุญนะคะตอนนี้ลุงต้องการเสื้อผ้าเพราะว่าเสื้อผ้าของลุงโดนขโมยหมดเลยค่ะใครมีเสื้อผ้าที่ไม่ใช้เอามาให้ลุงได้นะคะที่ร้านเตยค่ะโดยคุณเตยเปิดร้านทุเรียนชื่อว่าร้านทุเรียนแม่เตยบายธิดาองค์ที่จังหวัดราชบุรีนอกจากนี้เจ้าของโพสต์เล่าอีกว่าวันที่ลุงเอานามบัตรกลับมาให้ดูลุงก้มลงกราบขอบคุณเธอไม่หยุดที่ให้เงินไปทำนามบัตรทำเอาเธอถึงกับร้องไห้ออกมาในขณะที่หลายๆคนต่างขอที่อยู่ของลุงเพื่อที่จะนำเสื้อผ้าไปมอบให้กับคุณลุงคุณเตยเจ้าของโพสต์บอกว่าลุงจะอยู่ที่นั่นไปจนกว่าจะทำงานเก็บเงินพอค่าน้ำมันรถกลับบ้านหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตที่เคยเจอคุณลุงเข้ามาคอมเมนต์ว่าเคยเจอคุณลุงเหมือนกันวันที่สิบสี่แกมาเล่นสิงโตที่วัดคูหาแกเดินมาซื้อเสื้อผมแล้วแกก็บอกว่ายังไม่มีตังค์รอเล่นสิงโตก่อนผมเลยให้เสื้อกับกางเกงไปหนึ่งชุดลุงคุกเข่ายกมือไหว้ผมเลยแล้วเอาบัตรให้ดูบอกเป็นคนพิจิตรแกบอกว่าแกอยากกลับบ้านสู้ๆครับลุงขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ